สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับพบกับผมศักดาค้าที่ดินนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะเอาใจคนที่ชอบที่ดินที่อยู่ชานเมืองนะครับเบื่อรถติดเบื่อมลพิษต่างๆนะครับ แปลงเนี้ยเหมาะมากๆนะครับสำหรับคนที่อยากมีบ้านสวนด้วยนะครับอยากอยู่ แบบว่าไม่อยากวุ่นวายเบื่อเมืองนะครับตรงเนี้ย น่าอยู่ที่สุดแล้วนะครับในจังหวัดฉะเชิงเทราก็ถือว่าเป็นทำเลที่ ต้องโดนนะครับสำหรับใครที่ ดูแนวๆนี้อยู่นะครับที่ดินอยู่ที่ เทศบาลตำบลบ้านโพอำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ใครที่มาจากกรุงเทพก็ง่ายๆเลยครับลงจาก ทางลงมอเตอร์เวย์ด่านอำเภอบางปะกงนะครับมุ่งหน้าเข้าฉะเชิงเทราเนี่ยวิ่งมา15โลก็ถึงที่ดินแปลงนี้แล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดจะ ไปตัวเมืองฉะเชิงเทราเนี่ยก็อีก10กว่าโลเองนะครับซึ่งที่ดินแปลงเนี่ยมันเหมาะมากนะครับจะไปกรุงเทพก็ง่ายนะครับ ไปสุวรรณภูมิก็40กิโลนะครับไป บางแสน ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงถึงแล้ว นะครับเหมาะจริงๆครับสำหรับใครที่อยากมีบ้านสวนนะครับที่ดินถมแล้วนะครับ ก็ บรรยากาศอะทุ่งนานะครับลมเย็นมากนะครับผมการันตีว่าตรงนี้ใครที่อยากมีบ้านสักหลังหนึ่งนะครับที่อยู่ชานเมืองตรงนี้เหมาะมากๆนะครับ ส่วนเรื่องราคานะครับ เสนอขายอยู่ตารางวาละ 5,500 บาทนะครับที่ดินถมแล้วนะครับบรรยากาศดีมากขนาดนี้นะครับ ใครสนใจก็สอบถามได้ที่เบอร์ 0830954065 ศักดาค้าที่ดินคนเดิมนะครับการันตีงานขายคุณภาพมากกว่า 400 แปลงในจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ขอบคุณทุกท่านที่สนใจที่ดินของผมทุกแปลงนะครับสวัสดีครับ